นี่มาทำใต้ตา มันดูมีอายุดูรีวิวแล้วตามราคาที่แจ้งไว้ไม่มีบวกเพิ่ม
เมื่ออายุมากขึ้นคอลลาเจนใต้ตาลดลงทำให้เกิดอาการใต้ตาย่น
ทำ
มีริ้วรอยผิวหนังใต้ตาหย่อนคล้อย
ผิว
ชั้นไขมันสะสมทำให้ใต้ตาปูดนูนร่องน้ำตาชัดเจน
เกิด
อาการดังกล่าวนี้ทำให้ใบหน้าดูง่วงตลอดเวลาเลยล่ะค่ะเคสนี้เหมาะกับการผ่าตัดเพื่อเน้นผลลัพธ์ที่อยู่ได้นานหลายปี
ค่ะ
ดูเด็กลงชัดเจน ภายในเจ็ดสำหรับท่านใดที่ไม่ชอบใช้สารเติมเต็มบ่อยๆผ่าตัดจึงเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ
วัน วิธี
แก้อาการได้ครบทุกจุด หมอตั๊กใช้เทคนิคการแก้ไขแบบแผลนอกแต่งหนังใต้ตาส่วนเกิน
ตัด
จัดเรียงไขมันให้ใหม่ เย็บยกกระชับ ล็อกบริเวณใต้เน้นผลลัพธ์ให้ใต้ตาเรียบตึง
ตา
หลังทำเจ็ดวันเปลี่ยนไปขนาดไหนเราไปดูกันค่ะ
วันนี้มาตัดไหมครบเจ็ดวัน แผลก็ดีขึ้นเรียบเนียน สวยขึ้นกว่าเดิมมั่นใจขึ้น คุณหมอมือเบา บริการดีมากค่ะ
ท่านใดมีปัญหาเรื่องรอบดวงตา พบกันได้ทั้งสองสาขาแล้ววันนี้ กรุงเทพและพิษณุโลกค่ะ